Watch out! Watch it, man! Sorry, pal. Let's go. Why are we running away from a skateboard?
I think it's probably a bomb.
<laughs> I thought you said bomb.
She's got issues, man.
My son is unique.
สงสัยว่าจิ๊บคงจะเล่นกอล์ฟเหนื่อยไปหน่อยอะค่ะ ก็เลยหลับตั้งแต่ตอนไตเติ้ลหนังเลย
<laughs> เอาไว้วันหลังมาดูใหม่ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะมานั่งหลับเป็นเพื่อนคุณจิ๊บดีไหมครับ
แหมผู้กองอะค่ะ ผู้กองเนี่ยมีมุกด้วยนะคะ
<laughs> ครับ
ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า ปล่อยฉัน
จิ๊บไม่ต้องกลัวจิ๊บผมเอง
นี่ปล่อย พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องเลยไงฮะ ฉันบอกว่าเราเลิกกันแล้วเลิกกันแล้ว นี่ ปล่อย
ไม่เลิก ผมไม่ยอมเลิกกับคุณหรอก จิ๊บ คุณไม่เคยเห็นใจผมเลยใช่ไหม งั้นต้องใช้วิธีนี้แล้วแหละ นี่
ไอ้บ้า ปล่อย
นี่ นี่
ไอ้บ้าปล่อยปล่อย
ไป ไปไหน
ช่วยด้วยค่ะ ไม่แต่งฉันไม่แต่ง ฉันไม่แต่ง ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ไอ้บ้าไม่แต่งไม่แต่ง ช่วยด้วย
เรียกหาใครให้ช่วยก็ไม่มีใครช่วยเธอได้หรอก วันนี้เธอต้องแต่งงานกับฉัน
ไม่แต่งฉันไม่แต่งพี่เจ พี่เจช่วยจิ๊บด้วยพี่เจ
เจ็บ
พี่เจ
ไอ้ก้องปล่อยด้วยไอ้ก้องไอ้ก้องปล่อยด้วย
อย่ายุ่งเจ๊ มันเป็นเรื่องระหว่างจิ๊บกับฉัน วันนี้จิ๊บต้องเป็นภรรยาฉัน
ไม่ได้เว้ยก้องปล่อยด้วย
ไม่แต่งปล่อยฉัน
ก้อง ปล่อยด้วยก้อง
ต้องแต่งงานกับฉัน
ฉันไม่แต่ง ไม่แต่ง ฉันไม่แต่ง ก็บอกว่าไม่แต่งอ่ะ ไม่แต่งเว้ย
เจ็บ อย่าเจ็บ
ไม่แต่ง
เอ้ย
ฉันบอกว่าไม่แต่งอ่ะ
จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ เป็นอะไร
พี่เจ พี่เจต้องช่วยจิ๊บนะ จิ๊บไม่แต่งงานอ่ะพี่เจต้องมาช่วยจิ๊บให้ทันนะ
เดี๋ยวนี้ เราฝันอะไรทำไมถึงร้องลั่นบ้านขนาดนี้ แล้วแต่งงาน จะแต่งกับใคร
แต่กับก้องภพก้องภพอะพี่เจ
ฮะก้องภพ โอ้โห เรานี่เป็นเอามากกันเนี่ย เฮ้จิ๊บ พี่ถามจริงๆเถอะ ในใจของเราเนี่ยลึกๆกับคิดอะไรก้องภพเขาหรือเปล่า ถึงได้เก็บเอามาฝันเป็นตุเป็นตะขนาดเนี้ย นี่จิ๊บ พี่จะบอกให้นะ ไอ้ความรักกับการแต่งงานเนี่ย มันไม่น่ากลัวหรอก ชีวิตเราเป็นของเรา ไม่เหมือนแม่
แต่ จิ๊บไม่ได้รักก้องภพ จิ๊บไม่มีวันรักเขา พี่เจแหละออกไปเลย จิ๊บจะอาบน้ำแล้ว ก็ ออกไปได้แล้ว
โอ้ย ก้องภพ
ขอบคุณมากนะครับขันหน้าเชิญใหม่ครับ
มองอะไรไม่ทราบ
วันนี้ก่อนมา
ไปไหนล่ะ
นี่ไง นี่ คุณลองดูตัวเองในกระจกนะ เวลาคุณไม่แต่งหน้าเนี่ย คุณดูสวยมากเลยรู้ไหม
ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นช่วยมา
นี่ ไม่ต้องมาแกล้งชมฉันหรอกนะ วันนี้ ฉันขอทำงานแค่ชั่วโมงเดียวนะฉันมีนัดกับเพื่อน
เพื่อนหรือแฟน ฮะ
แล้วนายยุ่งอะไรด้วยล่ะ จะเพื่อนหรือแฟน มันก็เรื่องของฉัน
ผมแค่คิดว่าถ้าใครได้คุณเป็นแฟนเนี่ยนะคงโชคร้ายน่าดูเลย
นี่นายเรื่องอะไรมาว่าฉันเนี่ย นี่นายรู้ไหม ว่าฉันเนี่ยมีแฟนมาแล้วไม่น้อยกว่า10
คุณคงทิ้งเขาหมดงั้นสิ น่าสงสารพวกผู้ชายโง่ๆพวกนั้นนะ
แล้วนายอะฉลาดนักหรือไงฮะ นายจำไว้เลยนะ ว่าผู้ชายอย่างนายเนี่ย ไม่ได้อยู่ในสายตาฉันเลยแม้แต่นิดเดียว
เหรอ เดินระวังตกส้นสูงนะ
เป็นไงบ้างงานแกเป็นยังไง โอ้ยก็ดีอยู่แล้วล่ะแกใครจะเหมือนป้าแอนล่ะแก ป้า สิ เมาจริงเลยอะ
มาแล้วจ้า
ขอบใจจ้ะป้า
ป้าอะไรกัน
ดีมาก
ฉันว่าหน้าตาแกดูเปลี่ยนไปนะปอตั้งแต่แกไปทำงานที่ร้านปาปารัสซี่เนี่ย
เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย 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 หน้าฉันดูโซมากเลยใช่ไหมแก เฮ้ย
ก็ ไม่หรอกนะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยแกเนี่ยพอกหน้าหนาเหมือนเป็นนางเอกงิ้วอะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วแกแบบนี้ก็ดีนะแกดูเป็นธรรมชาติดูไม่เนียบเหมือนเมื่อก่อนน่ะ
ใช่ ฉันว่าแบบเนี้ยที่จะตายไป แกจะได้มานั่งอึดอัด นั่งคอตั้มเป็นนางหงส์ไงแก
อืม
จริงอ่ะเมื่อก่อนนะฉันดูเหมือนนางหงส์ละแก
เออสิยะ แหมนี่แกไม่รู้เลยเหรอ คนเขาลือกันให้ทั่วเลยนะ ว่าแกเหมือนว่าเป็นลูกไฮโซมาเกิด หน้าเสื้อผ้าผมเนี่ยเนียบตั้งแต่หัวจรดเท้า เนียบมากๆ ทั้งที่เป็นแค่อาหมวยเยาวราชเท่านั้นแหละ
ไม่ขำเลยนะไม่ขำเลยนะ
อาหมวยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ก้องภพของแกมานู่นแล้วแกนั่นไง อันเนี้ยขำกว่าใช่ไหม
ไม่ตลกเลย เลิกกันแล้วก็ให้มันจบไปสิ
โอ้
ให้มันจบ
อ๋อ นี่ ยายพิมมันหายไปไหนเนี่ย ฉันว่าเดี๋ยวนี้มันห่างหายจากเรายังไงก็ไม่รู้นะ หรือว่ามันจะไปเจอหนุ่มใหม่ให้ยายปอ
โอ้นั่นสิ
เปล่าไม่มีไม่มี
ไม่มี
แล้วแกรู้ได้ไงอ่ะ
เออแกรู้ได้ยังไง
ก็เมื่อวานเนี้ยฉันยังไปเจอมันอยู่เลยนะแก งานที่บริษัทมันนะโอ้โหหนักมากๆฉันว่านะมันคงเลิกสนใจผู้ชายไปอีกนานเลยแหละแก จริงๆ ก็ไหนแกบอกว่าเลิกกับไอ้แมนไปแล้วไงก็ คุณพี่มุก